สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ ประวัติศาสตร์มีนายกรัฐมนตรีสองคน หมอปลายพูดว่า ยังไม่เห็นหีบเลือกตั้งเหมือนเดิม ก็ยังไม่เห็น แต่เห็นมีการจับมือคุยกัน happy ending ไปหากัน คุยกันชัดเจน ร่วมกัน ประเด็นถัดมารัฐบาลแห่งชาติ วันนี้ที่ต้องพูดเพราะว่ากระทบกับปากท้องของพี่น้องประชาชน มันต้องเลือกข้าง แต่งานนี้น่ะ เลือกไม่ได้ วงเล็บ นี่เป็นครั้งแรก ทายอย่างตรงไปตรงมา ตามที่ท่านยมสื่อสารมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้เยอะๆนะ และคนวันอื่นๆ อย่างปิยบุตร พรรคก้าวไกล ทิมพิธา และอีกมากมาย ไม่มีปัญหาเหรอ หมอปลายตอบว่า จะเป็นการรวมกลุ่ม โดยที่ไม่มีใครมีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ทุกคนได้ผลประโยชน์ทั้งหมด ทุกคนจะร่วมกันสร้างนโยบายเพื่อประชาชนคนไทย ประเด็นถัดมา และเมื่อถามต่ออีกว่า เมื่อร่วมมือร่วมใจกันอย่างนี้ ประชาชนจะได้รับหรือเสียประโยชน์จากการจับมือของคนเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดทั้งคู่ไหม หมอปลายตอบว่า ประชาชนจะได้บางกลุ่ม เปรียบเทียบเป็นพีระมิด ครึ่งบนได้ประโยชน์ ครึ่งล่างเสียผลประโยชน์ กลุ่มล่างจะได้ประโยชน์ต่อเมื่อเราทำงาน เราคือแรงงานหลัก เราถึงจะได้ประโยชน์ แต่สิ่งที่เสียคือคนนอกประเทศเข้ามาครอบครองทรัพย์สินส่วนใหญ่ มีอำนาจเหนือเรา และคนไทยที่มีเงินและมี connection เท่านั้น ที่จะได้ประโยชน์สูงสุด คนระดับกลางจะทำอย่างไร ภาษาไม่ได้ connection ไม่มี จะทำยังไง เราเคยเป็นเจ้าของกิจการ แต่วันหนึ่ง ลดไปเป็นพนักงาน พนักงานไม่ได้เสียเกียรติ แต่วันหนึ่ง พนักงานจะทำยังไงก็ได้ ให้เป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดในประเทศ และต้องมีกฎหมายที่สำคัญที่สุด ต้องใช้คนไทยกี่เปอร์เซ็นต์ ต้องชัดเจน เพื่อเรานั้นจะได้ไม่เสียเปรียบ อันนี้คือการช่วยเหลือ เขาจะคิดกัน และคนอื่นเข้ามาทำให้ประเทศนี้เจริญ เพราะว่าเราอยู่ได้ด้วยการท่องเที่ยว และคนรากหญ้าจะอยู่อย่างไร นึกถึงพวกเรากันบ้าง คำถามถัดมา จะเห็นเมื่อไหร่ หมอปลายตอบว่าปีนี้ค่ะ และคิดว่าเร็วๆนี้ไม่น่าเกินพฤษภาคม แฮปปี้ทุกพรรคใช่ไหม หมอปลายตอบว่าถูกต้อง แต่จะมีเรื่องราวแน่ๆ เราน่ะไม่เห็นประชาธิปไตยนะ ร่วมกันแล้วจบ ท่านยมยังใช้คำนี้ การที่จะออกมาข้างถนน เช่นม็อบ ลดลงค่ะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยมากแทบไม่มีเลย แต่มันจำเป็นต้องมี บางคนอาจจะไม่เข้าใจ หรือบางคนคิดว่า ผู้ใหญ่คุยอะไรกัน บางคนอาจจะคิดว่าเรา ยังต้องเลือกศักดิ์ศรี เกียรติยศ การเลือกข้างเป็นสิ่งสำคัญนะ วงเล็บ ถามเพื่อความชัดเจนแน่ชัด จับมือ สมยอมหรือว่าบังคับ หมอปลายตอบว่าสมยอมแหละ พูดเองก็กลุ้มใจค่ะ นี่คือสิ่งที่หลวงพี่อัปเดตเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ขณะที่เราสัมภาษณ์กันอยู่ ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายจากหมอปลายพรายกระซิบ คนแดนไกลว่าอย่างไร หมอปลายตอบว่า แฮปปี้หมดแล้ว จูบปากกันดูดดื่ม นักการเมืองท่านยม แบ่งเป็นสองกลุ่ม ไม่ได้แบ่งเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล เป็นแค่ยุคเก่ากับยุคใหม่ ยุคเก่าก็ยังอยู่ แต่แฮปปี้ แต่ยุคใหม่นี่คือกลุ่มที่ไม่เข้าใจ แต่ถึงเวลาวัยรุ่นก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียง ที่จะได้เลือกอยู่ดี คือยังไม่เห็นภาพตัวเองที่เป็นพระที่จะได้บินกลับมาแล้วจะมาเลือกตั้ง วงเล็บ จินตนาการให้ชัดเจนอีกหน่อย ท่านยมกระซิบไหมว่า ภาพที่เห็นบทสนทนาเป็นอย่างไร หมอปลายตอบว่าอันนี้คงพูดไม่ได้นะคะ ผู้ใหญ่ท่านคงรู้ว่า ถ้าเราพูดอะไรออกไป คงจะโดนจับ วงเล็บ แต่ท่านพูด ท่านพูด ย้ำอีกที พฤษภาคม happy ending ทุกคน และดูว่าเราจะทำอย่างไรจริงๆน่ะ เราคนไทยวางแผนเลย จะหากินยังไง พรรคไหนอยากหาเสียง เอาเลยค่ะ เรื่องของการศึกษา ปูพรมในเรื่องของการศึกษาเป็นหลัก ภาษาอังกฤษ รัสเซีย จีน เอาให้ครบ ประเทศมหาอำนาจ ภาษาฮินดี ต้องมีต้องพูดให้ได้ ไม่ว่าเราจะเรียนเกรดไหน ก็ได้น่ะ ไม่ต้องแคร์ เราพูดภาษาได้ เราหากินได้ เราจะอยู่รอด ประเด็นถัดมา ประเทศเล็กลง เศรษฐกิจดี เห็นได้ชัด มองเห็นต่างชาติเยอะแยะ เยอะแยะ ดูเป็นประเทศเศรษฐกิจดี มีหลายชาติหลายภาษา mix กันอยู่ในประเทศไทย freedom มาก เราน่ะมองสมัยก่อนอเมริกาเป็นแบบนั้น เราอาจจะไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าประเทศเรามันเล็ก เลยมองเห็นความแออัดค่ะ ประเด็นถัดมาเงื่อนไขคนต่างแดนกลับมา วงเล็บถ้าเป็นเงื่อนไขคนแดนไกลกลับมาแล้วจะออกไปอีกไหมหรือยังไงก็ไม่รู้อาจจะกลับไปเพิ่มอีกหนึ่งคนก็ได้วงเล็บพยักหน้าอย่างไรก็ตามเมื่อถามถึงคุณน้าหน้าขาวที่หลวงพี่ปายเคยทำนายว่าลักษณะนายกคนใหม่จะหน้าขาวยิ้มเก่งปัจจุบันหลวงพี่กล่าวสรุป หลังจากมีภาพเมื่อวานวงเล็บหมายถึงการจับมือคนสองคนแฮปปี้เขาเป็นเบอร์สามอะนะ แต่ก่อนน่ะเขาเบอร์หนึ่งเบอร์สองถามว่าเขายอมเหรอ เขายอมเพราะเขาน่ะก็แฮปปี้ แบ่งสรรปันส่วนแล้ว และเป็นใครก็ยอมเปิดคำทำนายหมอนิดย้ำชัดบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรเป็นนายกคนที่สามสิบ นักพยากรณ์การเมืองคนดังหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจย้ำชัดดวงบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ รองลงมาปอที่สองคือบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คงไม่มีคนอื่นมีบารมีมากกว่าสองปอที่กล่าวขึ้นมานี้ถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ถ้าไม่ส่งราชรถไปเชิญพลเอกประวิตรมานั่งตำแหน่งนายกพรรคเพื่อไทยก็ไม่สามารถฝ่าด่านสวสองร้อยห้าสิบเสียงไปได้ผมจึงให้พลเอกประวิตรเป็นเต็งหนึ่ง สิทธิ์สายรุ้งแต่ ก็สงสารสังขารที่ควรจะระวังสุขภาพให้มากๆทั้งปีนี้และปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าประมาทเป็นอันขาด เกิดวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองสี่แปดแปด วันเสาร์ปีระกา อายุ เจ็ดสิบเจ็ด มีดิถีธาตุน้ำ ปีนี้ดวงดีมีโอกาสที่จะได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ เต็มตัว แต่พอเข้าปี สองห้าหกหก ซึ่งเป็นปีเถาะ จะมาชงกับปีระกา แถมอายุ เจ็ดสิบแปด ก็เจอสองเด้ง ทั้งเจอปีชง ทั้งเจออายุให้โทษอีก ท่านควรจะระวังสุขภาพให้มากๆ ดวงของบิ๊กป้อม จะไม่ดีติดต่อกันสองปี คือปี หกหก เจอปีชง และอายุให้โทษ ความคืบหน้า ใกล้เข้ามาแล้วเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรีคนต่อไป หมอปลายทำนายไว้ว่า วันนี้หมอปลายพรายกระซิบตอบประเด็นร้อนที่คนไทยหลายคนอยากรู้เลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใคร ผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ช่องแปด ซึ่งหมอปลายได้บอกลักษณะของนายกรัฐมนตรีด้วยว่า เป็นคำถามที่หลายๆคนอยากทราบ อยากได้คำตอบ หมอปลายพรายกระซิบ หวังจะได้เห็นอนาคตที่สดใสของประเทศไทย โดยตั้งคำถามว่าคนไทยจะได้เลือกตั้งไหม นายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใคร ซึ่งหมอปลายตอบว่ายังไม่เห็นหีบ ยังไม่เห็นภาพที่ต้องเข้าไปกาเลือกตั้ง เห็นแต่ยักษ์มายืนตามสี่แยก อยากเห็นแต่ยังไม่เห็นภาพ แต่จะมีช่วงหนึ่งที่ทำให้เราตื่นเต้นกันไปก่อน และใจแป้วกันไปรอบหนึ่ง แต่ยังไงน่ะ ในที่สุดเราก็ต้องได้เลือกตั้ง เพียงแต่จะมีเหตุที่ทำให้ไม่ได้เลือกก่อน นายกคนต่อไปนี้เป็นคนหน้าขาว หน้าตึง ชอบยกมือขึ้นสองข้างแล้วเฮ่ ดีใจ ซึ่งหมอปลายพรายกระซิบไม่ได้ระบุว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย และย้ำเสมอว่า นี่เป็นเพียงการเล่านิทาน ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และอีกหนึ่งรายการที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากเช่นเดียวกัน เมื่อหมอปลายได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์ก เมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเรื่องของดวงการเมือง เลือกตั้งปี สองห้าหกหก หลังจากสงกรานต์จะเกิดอะไรขึ้น บอกเลยว่าปีนี้ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วก็มีคุณประยุทธ์ ซึ่งเป็นสองขั้วอำนาจที่ใหญ่มากๆ มีอีกหนึ่งคน วันที่ สิบเอ็ด คือคุณประวิตร แต่ สิบเอ็ด นี่น่ะ ตัดไปก่อนนะ ท่านโยมบอกว่า ยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะมีเรื่องของชื่อเสียงที่โด่งดัง แต่ขึ้นอยู่กับชะตาของแต่ละคน ใครจะอยู่ใครจะไป แต่ขึ้นทั้งคู่นะ